สวัสดีครับสำหรับวันนี้ขอมาพูดเรื่องเอ่อ Youth with You สาม บ้างนะครับ เนื่องจากเอ่อทาง Youth with You เนี่ยได้เอ่อทำการฉายใน episode ที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วเมื่อ สอง วันที่ผ่านมาวันเดียวกับช่วงอะนะครับเอ่อแต่ในความเป็นจริงเนี่ยวันเดียวกับช่วงเขาฉายเป็นการแสดงของ mentor ถูกไหมครับ ตอนแรกและตอนแรกเลยทีเดียวเนี่ยแผนของเขาอ่ะเขาจะฉายวันที่ ยี่สิบ เอ่อเออวันวันที่ สิบแปด ครับ แล้วช่วงเลื่อนมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด ทำให้เขาก็แก้เกมด้วยการอยู่ดีก็ประกาศเหมือนกันว่างั้นฉันฉาย สิบเจ็ด ด้วย แต่แผนเดิมของเขาเนี่ย สิบเจ็ด เขาจะฉายเป็น press เอ่อ media media press conference อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นการที่ให้เด็กฝึกออกมาสัมภาษณ์กับสื่อนะครับ กะว่าจะฉายแค่อันนั้น แต่สุดท้ายก็มาเปลี่ยนอีกให้เป็นการแสดงของ mentor เปิดตัว mentor แทน แล้ววันที่ สิบแปด ตอนแรกก็จะให้เป็นการแสดงเปิดตัวของ mentor แล้วไปเริ่มวันเสาร์เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบอะนะครับ เป็น episode ที่ หนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยนะ งานอยู่ดีก็เปลี่ยน เอ่อกลายเป็น สิบเจ็ด เป็นเป็นเปิดตัว mentor ใช่ไหมครับ แล้ว สิบแปด เล่นเอามา rerun ด้วยเปิดตัว mentor ด้วย เอ่อสื่อสัมภาษณ์สื่อด้วย แล้วก็ episode ที่ หนึ่ง มานิดนึงเลยทันที เขาแก้เกมกันแบบสุดสุดชีวิตเหมือนกันนะ ก็เป็นอย่างว่าเนาะมันเป็นธุรกิจถึงแม้ว่าไอฉีกับ Tencent Video ซึ่งเป็นค่ายค่ายทีวีของที่นู่นนะเนาะ จะเหมือนจะเหมือนจะใช้คำนี้แล้วกัน เหมือนจะจับมือกัน แต่อันที่จริงก็มันเหมือนคนที่ใส่หน้ากากเข้าหากันนิดนึงอ่ะเพื่อร่วมธุรกิจเพื่อให้รอดในช่วงโควิดนี้ก่อนเท่านั้นเอง เอ่อถ้าใครเคยเห็นภาพในอินเทอร์เน็ตอ่ะคือมือหนึ่ง shake hand อีกมือหนึ่งซ่อนไว้ข้างหลังถือมีด นั่นคือสภาพความเป็นจริงของของพันธมิตรทางธุรกิจแบบนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะจ้วงจะแทงกันได้ตลอดเวลา โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะสรุปเป็นสั้นๆ แล้วก็เน้นในประเด็นที่น่าสนใจพอคงไม่ใช่ recap ทั้งหมด แบบช่วงที่เพิ่งทำไปคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่า มันจะยาวเกินไปเนาะขอให้สั้นๆ แล้วทุกคนแบบเออได้ดูพอสมน้ำสมเนื้อแล้วก็จบ สำหรับ Youth with You เปิดตัวมาด้วยการแสดงเอ่อไม่สิอันนั้นของวันก่อน เปิดตัวมาด้วยการบอกว่าให้เด็กฝึกออกมาสัมภาษณ์กับสื่อ อันนี้พูดถึง episode หนึ่งเลยนะครับ ไม่นับของวันที่ สิบเจ็ด ที่เอาการเปิดตัวของ mentor มา เอ่อก็ให้เด็กๆเดินออกมาทีละคน แล้วแต่จับฉลากทีละทีมอ่ะทีละค่าย บางค่ายก็ได้สัมภาษณ์เยอะ บางเด็กบางคนได้สัมภาษณ์เยอะมาก บางคนก็คือไม่สัมภาษณ์เลย มันเป็นความโหดร้ายทางด้านธุรกิจเนาะ เพราะว่า ถ้านับกันจริงๆ ถ้าใครเคยเป็นกรรมการสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่ คนที่เป็นกรรมการเหนื่อยกว่าผู้สมัครนะครับ ถึงผู้สมัครจะต้องเตรียมตัวเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่ แต่ผู้สมัครเนี่ยเข้าไปเจอกรรมการ ถ้าเขาถามสมมติว่าถามคนละสามนาทีอย่างเงี้ย คุณก็ตื่นเต้นแค่สามนาที เครียดแค่สามนาที แต่กรรมการอ่ะ สมมติมีเด็กฝึกของ Youth with You เนี่ยมีเด็กฝึกตั้ง หนึ่งร้อยสิบเก้า คนเลยนะครับ เยอะมากๆ ของช่วงมี เก้าสิบ คน ถ้าตีไปเลขสวยร้อยคนอะร้อยคนคนละสามนาที เท่ากับกรรมการต้องอยู่ในนั้นสามร้อยนาทีนะ เออ ก็เหมือนกันสื่อที่เขามาสัมภาษณ์เขาก็เลยต้องลดเวลาให้ได้มากที่สุดคนไหนไม่น่าสนใจ คุณไม่มีจุดขายณตอนนี้ ต้องต้องเน้นย้ำว่าณตอนนี้ ก็ไม่ถามปล่อย มันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วไปหา เอ่อเจอคนที่น่าสนใจคุณจะได้ยิงคำถาม แล้วก็เอามาเขียนสื่อได้ มันก็เป็นอาชีพของเขาอะ เอ่อสำหรับเด็กฝึกที่ยังไม่ได้รับความนิยม ไม่ได้รับความใส่ใจจากสื่อนะ ตอนนี้มันไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่โลดแล่นจะไม่โดดเด่นขึ้นมานะครับ เพราะว่า เวลาผ่านไปทีละ episode episode เขาอาจจะถูกพูดถึงก็ได้ อาจจะเป็นม้ามืด อาจจะเป็นม้าตีนปลายก็ได้ ก็ต้องรอกันต่อไป แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย การสัมภาษณ์สื่อที่ผ่านมาที่เขาตัดมา ที่น่าสนใจมากๆก็คือ เอ่อคนที่เป็นคนหัวโล้นนะครับ เหลียงเฉิน เหลียงเฉินน่าสนใจโคตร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  เพราะอะไร เพราะว่าลุคหนึ่งคือลุคเด่น สูง ผอม ขาว หัวโล้น นักข่าวถามเลยว่าไม่เคยมีคนที่ลุคหัวโล้นในการประกวดประเภทนี้ไอดอลขึ้นมาก่อนเลย คุณคิดยังไงถึงทำอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห คือมันเป็นอะไรที่โดดเด่นมาก แล้วการแต่งกายของเขาอะเด่นด้วย คือบุคลิกเขาชัดมาก ชัดจนแบบ อื้อหือ คนนี้คือ สมควรที่จะอยู่ในวงการบันเทิงอะไม่ใช่คนปกติ แล้วชุดที่เขาใส่มา นักข่าวยังถามเลยว่า เฮ้ย คุณแต่งตัวเป็น androgyny อ่ะ ก็คือเป็น เป็นคนที่สามารถแต่งตัวที่แบบเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงอ่ะ ทั้งสวยทั้งหล่อได้ เขาใส่สร้อยไข่มุก ถามว่าผู้ชายใส่ไหม ไม่ใส่ แต่เนี่ยเขาสามารถเอามาดัดแปลงแล้วมันดูไม่สาวอ่ะ เออ มันไม่ได้ดูกับ ไม่ได้ดูว่าคุณจะแต่งหญิง มันดูเป็นคุณแต่งแฟชั่น เป็นคน high fashion ชุดก็เป็นชุดแบบชุดสูทแบบที่ผูกเอว ยาวเป็นโค้ทลงมาคลุมหน้าขา ซึ่งมันเท่อะเท่จริงๆ บวกกับรอง เอ่อ กางเกงก่อน กางเกงก็สี metallic แบบ เหลือบเป็นไอ้นี่เลยนะ ปีกปีกแมงทับสีเทาๆ แต่ไม่ใช่สีเขียวแบบปีกแมงทับจริงๆ กางเกงโคตรสวยเลยแอบชอบ แล้วก็รองเท้ารองเท้าก็มีส้นเป็นบูทบูทสั้นอ่ะ เออ คือเป็นคนแต่งตัวเก่ง มันก็เลยดึงดูด แล้วคือการตอบคำถามการอะไรเงี้ย บุคลิกที่แบบดูแบบเชิดเชิดหยิ่งๆแต่ความจริงคือกวนตีนอ่ะ เออ อันเนี้ยมันทำให้ ให้ชิงพื้นที่สื่อได้ มันเป็นอีกบทเรียนหนึ่งสำหรับคนเข้าประกวดอะไรก็แล้วแต่ด้วยว่าคุณต้องหาจุดขาย คนนี้ได้จุดขายของตัวเองไป กับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือ Produce Panda ก็เด่นดีแต่ว่าตัดมาเฉพาะเขาแนะนำตัวเขาพูดกันอย่างเดียวเลยเนาะ ไม่มีการสัมภาษณ์จากนักข่าวเท่าไหร่ ก็จบไปประมาณนี้ก็สงสารบางคนที่ไม่ได้ไม่ได้คำถามเลย แต่ก็ต้องเป็นนี่คือโลกของความเป็นจริงอะครับ ถ้าใครเคยแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ ประกวดอะไรก็แล้วแต่มันจะมีคนที่ได้รับการสนใจ แล้วก็คนที่ไม่ได้รับความสนใจอยู่อยู่เป็นเรื่องปกติแล้ว ทีนี้เขาก็ตัดมาเป็น stage เปิดตัวของ mentor ก็ mentor แต่ละคนก็ออกมาแสดงใช่ไหมครับ นู่นนี่นั่นแสดงออกมา แต่ว่าเปิดมาคนแรกอะน่าสนใจสุดเลยก็คือลิซ่า ลิซ่าออกมาเต้นสองเพลง โอ้โห เด็กฝึกคลั่งเป็นบ้าไปเลย เป็นบ้าจริงๆ ทั้งๆที่แบบเป็นการอัดเทปมาเพื่อที่จะมาคุยด้วยนะ เพื่อที่จะแบบเอ่อมาแสดงโชว์อัดอัดเทปแสดงโชว์แล้วก็มาฉายให้ดู แต่คือแบบเด็กฝึกเป็นบ้าไปเลย ถ้าเป็นเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นก็คงเป็นบ้าเขาด้วย แล้วเออก็มีการคุยนิดหน่อยเนาะ คุยแบบเป็นน้ำจิ้มนิดนิดนิดนึงกับเด็กฝึก เอ่อมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ตอนเต้นผมชอบมากเลยที่ว่าแบบมีแดนเซอร์ผู้ชายเข้ามาหาแล้วแบบเหมือนผลักกันหรืออะไรแล้วแบบวัดอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็นช็อตที่แบบชอบอะชอบความเร็วของแบบการแบบ การแบบแยกตัวออกจากกันมันดูเท่ ชอบชอบจริงๆ คือลิซ่าโชว์นี้แบบอื้อขึ้นมาเลยอ่ะเออ เสร็จแล้วเขาก็เอ่อเริ่มการคัดเลือก การคัดเลือกในวันนี้ที่เขาเอามาฉาย episode ที่หนึ่งนะครับเขาเอามาฉายแค่สองคู่เอง เหมือนผมว่าเขาตัดใหม่อ่ะ คือคงตัดไปแล้ว แต่คือตัดเอาตรงนู้นมาเติมตรงนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้เป็นหนึ่ง episode แล้วไปขยายตรงนู้นแทนอะไรเงี้ย เพราะว่ามีการแก้เกมกันหน้างานไง เอ่อสำหรับคู่แรก คู่แรกที่ออกมาเขาเล่นใช้ Produce Panda ออกมาก่อนเลย เออเจอกับอีกทีมหนึ่งที่ใส่ชุดสีดำทั้งหมดนะครับ ซึ่งเอ่อ Produce Panda เนี่ยเขาก็เอามาพูดวิจารณ์กันนิดนึงว่าแบบ เฮ้ย เป็นลุคที่ไม่เคยมีในวงไอดอล เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก กับอีกทีมนึงเนี่ย เป็นลุคไอดอลชัดเจน แล้วทีเนี้ย อันไหนมันควรจะแบบปังกว่ากัน ทีนี้เขาให้ลิซ่าเลือกว่าอยากดูใครมากกว่า เออ ลิซ่าเลือก Produce Panda แน่นอนอ่ะมันมันน่าสนใจ และเป็นทีมที่เปิดเวทีได้แบบ เขาก็ออกมาร้องมาเต้นเพลงของเขาเนาะที่มันแบบลาลาลา <laughs> มันยังไงลาลาลาหรือลาลาลาเขาก็ไม่รู้อะแต่คือ เฮ้ย ใช่ใช่แบบ คำว่าล่ามันแปลว่า hot มั้งในในที่นี้นะ ไม่แน่ใจคือผมรู้แค่บางคำก็ล่าล่าล่า <laughs> คือแบบ กรรมการก็เต้น Lisa ก็เต้น แล้วคืออย่างหนึ่งที่ต้องชมนอกเหนือจากการเต้นของเขาอ่ะ คือเขาเต้นได้ระดับเดียวกับคนผอม แกแต่อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเขาเป็นคนที่มีเสียงร้องดี ทั้งทีมเลยอ่ะ เสียงร้องแน่นมาก เป็นคนที่แบบมีน้ำเสียงที่แน่นกันทั้งทีมเลย พอผมรู้สึกปุ๊บ ผมก็ยังคุยพอดีเอาไปให้แม่ดู แม่ก็ยังบอกแม่ว่าเฮ้ยเสียงแน่นเนาะ เอ่อกรรมการ mentor ก็ยังพูดเลยบอกว่า deep voice หรือผู้เข้าแข่งขันก็ไม่รู้นะ เด็กฝึกมั้งน่าจะเป็นเด็กฝึกพูดขึ้นมาว่ามี deep voice ก็คือแบบเสียงลึกเสียงแน่นมาก เป็นที่น่าชื่นชมอ่ะ เอ่อแต่สำหรับผมอ่ะยังไม่สามารถแยกได้ว่าใครห้าคนเนี่ยใครเป็นใคร แม้จะความจริงหน้าเขาไม่เหมือนกันเลยนะ ถ้าไปดูจริงๆอ่ะ แต่มันด้วยความที่มาด้วยทรงเดียวกัน แล้วก็ตัดผมสั้นเหมือนกัน คล้ายๆกันหมดเลยอะมันก็เลยแบบดูคล้ายกันจนแบบ ต้องไปศึกษาแบบ จำเลยอะถึงจะจำได้ว่าห้าคนนี้ชื่ออะไรกันบ้าง ประมาณนั้น แล้วก็เอ่อ มีช็อตหนึ่งที่ผมไม่ค่อยพอใจ ต้องอย่างนี้ดีกว่า ไม่ค่อยพอใจ เราก็ไม่ใช่คนผอมเนาะเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าการ body shaming ก็คือการล้อเลียนเรื่องเรื่องของรูปร่างอะ่ะ มันไม่ในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วขนาดเนี้ย มันไม่ควรทำ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าวงการบ้านเขาเมืองจีนมันเป็นยังไงวัฒนธรรมเขา คือตอนที่ Produce Panda เต้นน่ะ คนที่ edit ฟิล์มอ่ะ คนที่ทำเอฟเฟกต์ตัดต่อ เอ่อ มีการวงพุงเขาทำแบบเอฟเฟกต์ตรงพุงเขาเป็นแบบอู้อะไรเงี้ยแบบ หรือว่าวงหรือว่าแบบเขาดึงเสื้อดึงกางเกงก็แอบไปวงตรงนั้นผมว่า ไม่ค่อยน่ารักคนคนที่ตัดต่อไม่ค่อยน่ารักที่ทำแบบนี้ อ่ะแล้วก็พอมาเป็นอีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่งชุดสีดำก็เต้นเป็นแบบ ร้องเต้นเป็นแบบไอดอลแท้เลยเอ่อถามว่ามันดีไหมมันดี แต่คือมันโดนกลบไปแล้วไง มันโดนกลบโดย Produce Panda ไปแล้ว เพราะ Produce Panda มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มันว้าว แล้วก็มันทำให้บรรยากาศตรงนั้นน่ะ มันสนุกไปแล้ว การแสดงนั้นถึงให้ดีให้ตาย มันก็ไม่สนุกเท่าแล้วไง ซวยเป็นซวยที่ต้องมาแพท battle กัน แต่คือข้อดีอย่างหนึ่งคือ เขาไม่ประกาศว่าทีมไหนชนะ เขาตัดเกรดเลย แค่ battle เฉยๆ แล้วตัดเกรด ทีนี้การตัดเกรดผมเห็นด้วยกับกรรมการอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่า Produce Panda แยกไม่ออก อย่างที่ผมบอก ไม่รู้ว่าจะให้ใครดีทั้งๆที่ทำได้ดีหมดเลย ส่วนทีมชุดสีดำ อ่ะกรรมการ mentor ชมอยู่คนหนึ่ง ก็ คนนั้นก็เลยกระโดดขึ้นไปอยู่คลาส B คนเดียว เออ ก็น่าสนใจ น่าสนใจที่ต้องติดตามคนที่กระโดดออกมาคนเดียวจากกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ที่เหลือทั้งทีม Produce Panda และทีมเสื้อดำที่เหลือได้ C หมดเลย ผมเชื่อว่าสำหรับ สำหรับการให้ไปตอนนี้ คือพวกที่ได้ B ได้ C เพราะเขารอดูว่าพอเป็นเพลงธีมคุณจะสามารถ fight จนขึ้นมา A ได้หรือเปล่า เหมือนเหมือนกับปีก่อนๆนะครับ คือบางคนที่มีแววมากๆอ่ะ เขา ยังไม่เอาเข้า A เขารอให้ เหมือนให้มีแรงกระตุ้นแรงกดดันแรงผลักดันนิดนึงอ่ะให้ไปอยู่ B อยู่ C ก่อนเพราะเขามองเห็นมันคนคนที่อยู่ในวงการผมเชื่อว่าเขามองออกว่าคนเนี้ยความจริงคือต้อง A แต่ว่าไปกระตุ้นมันนิดนึงให้มันเด้งขึ้นมาเป็น A ให้ได้ ทีนี้มาคู่ที่สองก็คือเป็นคู่ของ เอ่อโทนี่โทนี่ถูกเรียกออกมาคนก็แบบโอ้โหเพราะว่าทุกคนรู้จัก แม้กระทั่งลิซ่ายังบอกว่าเคยดูการแข่งขันของโทนี่ใน Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาก่อนเลย กับอีกทีมนึงเอ่อเป็นทีมสองคนก็คือทีมของ ซุนยี่หาง น่าจะถูกนะซุนยี่หางกับอีกคนนึงเอ่อหยางหยางหยางอ่าจำง่ายคนนี้ชื่อหยางหยางหยาง สำหรับทีมของซุนยี่หางกับหยางหยางหยางอ่ะ ผมว่าการแสดงมันเรื่อยๆอารมณ์ชุดทีมชุดดำอ่ะแต่ทีเนี้ยพอออกมาแสดงเดี่ยวของยี่หางอ่ะเออเต้นดีเต้นดีใช่ เสียตรงที่ว่าเขาผอมมากเลยใช่ไหม เออชุดเขามันจะหลุดลุ่ยนิดนึงเสื้อเลิกเสื้ออะไรนิดนึงผมว่าเนี่ยเป็นการเตรียมตัวของของ ของคนที่เป็น dance อะสาย dance ต้องเตรียมเรื่องนี้นะว่าว่า grooming คือการแต่งตัวการอะไรเงี้ยมันต้องพร้อมกว่านี้นิดนึง เอ่อบางทีไม่ต้อง C-pop เนาะอ่ะเขาเป็น China C-pop มากมีซ้ายมีอะไรเพื่อให้ดูเท่อะไรเงี้ยมันเยอะมันระยงระยางจนมันเลิกเสื้อออกมาเลย เออในขณะที่โทนี่ ต้องชมเลยว่าโทนี่ดีกว่าตอน พี ดี เอ็กซ์ มากๆ ตอน พี ดี เอ็กซ์ อ่ะโทนี่อ่ะหน้าก็มันตาเบิก หน้ามันมันตาเบิกเบิกผมไม่ดีแต่งหน้าแต่งหน้าต้องต้องบอกว่าผีนิดนึงค่อนข้างผีเลยแหละ เอ่อเฮ้ยอย่าหาขอโทษนะถ้าดูเหมือนบูลลี่คือเปรียบเทียบเฉยๆว่าตอนนั้นดูไม่ดีเลยในขณะที่พอมาแข่งที่ เอ่อ Youth with You อ่ะ หล่อว้าวใส่บริ้งมาเลยแบบ เฮ้ยนี่คือคนที่มีประสบการณ์จริงแหละเขารู้ว่ามันเคยพลาดมาแล้วในเรื่องของรูปลักษณ์ การ grooming นี่แหละการแต่งตัววันนี้เลยออกมาดีแล้วคือการร้องการเต้นมันนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นเยอะเลย เอ่อ ถ้าให้ผมประเมินนะเขาก็ตัดทิ้งไว้ว่า คู่นี้ยังไม่ประกาศว่าใครได้ A ได้ B ได้ C เอ่อประกาศแค่ว่าอย่างอย่างอย่างให้ไปอยู่ทีม newbie คลาส newbie คือเขาตัดคลาส F ทิ้ง เป็นคลาส newbie คือมึงต้องฝึกก่อนอะ <laughs> เอาไปฝึกมาใหม่ แล้วเป็นคลาส เอ บี ซี เอ่อผมเชื่อว่านะ ตามข่าว spoil ด้วยแล้วก็ดูจากผลงานหน้า หน้าจอเลยอะ คนที่ได้ A คือโทนี่ส่วนซุนยี่หางเนี่ยไม่แน่ใจจะให้ A เลยไหมแต่อย่างน้อยก็คือ B ไม่ A ก็ B สำหรับยี่หางนะครับ เอ่อ ซึ่งสองคนนี้ก็จะกลายเป็นตัวท็อปของรายการแน่นอนตัดมาขนาดนี้ ทีนี้ พอเขาตัดจบไปเดี๋ยวต้องมา ฉายชนกันอีกวันเสาร์กับช่วง ต้องรอดูแล้วว่าเขาจะตัดมาให้ใครเด่นบ้าง เพราะว่า มันก็เหมือนเหมือนสื่อที่ผมบอกอะ่ะ มันมีลูกรัก มันมีคนที่น่าสนใจอะไรเงี้ยอยู่แล้ว ก็ต้องรอดูว่าใครจะเด่นขึ้นมาบ้างนะ ตอนนี้ที่เห็น แน่ๆคือเอ่อ คนหัวโล้นนะครับ คนหัวโล้นนี่คือเด่นมาก คือ อืม คือยังไงก็ได้ตัวท็อปแน่ๆคนนี้ แล้วก็ตัวอย่างที่ผ่านตัวอย่างที่เขาฉายให้ดูเนี่ย คือเห็นชัดเลยว่าหลายๆคนเต้นดีมาก แล้วน่าจะมี A ออกหลายคนเลย ได้ A หลายคน เอ่อสำหรับ อี พี หนึ่งมันก็จบเท่านี้ แต่ทีนี้ขอพูดความคิดเห็นส่วนตัวนิดนึง ถ้าเทียบกันนะครับสำหรับผมแล้วอ่ะ ผมชอบระบบการคัดเลือกของ Youth with You มากกว่า คือมันอิง Produce Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง มา ก็คือมีรอบนู้นรอบนี้การตัดเกรดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ในขณะที่ช่วงเนี่ย มันเปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปเรื่อยๆ แล้วคือ มันไม่สามารถบอกได้ว่า อ่ะ ตัดเป็น A เป็น B เป็น C แล้วตัดคลาส A B C แล้วมันประโยชน์มันอยู่ตรงไหน หรือว่าทีมที่ Battle ชนะได้ประโยชน์อะไรจากการ Battle ชนะ มันไม่มีอะไรขึ้นมา สุดท้ายกลายเป็นการโหวตหมดเลย อืม ก็เลยมันไม่มีคะแนนเพิ่ม มันไม่ได้มีการ ได้อภิสิทธิ์จากการที่คุณชนะ มันก็เลยความสนุกในการ Battle คือน้อยลงไปนิดนึง การแข่งขันนะครับ แต่ในอีกทางหนึ่งผมชอบช่วง ในแง่การโปรโมท ในแง่การเอ่อ present ออกมา คือต้องยอมรับเลยว่าผมเองนะ ผมผมยอมรับของผมเองนะ ผมจำเด็กฝึกของช่วงได้เกือบหมดเลย อืม ได้หลายคนมาก ไม่หมดหรอก แต่คือแบบได้เกินครึ่งอะ่ะ ในขณะที่ Youth with You เนี่ย จำได้ไม่ถึงสิบคนมั้ง เห็นหน้าจำหน้าได้ แต่ว่า จำชื่อไม่ได้ แล้วทุกคนมาในลุคที่คล้ายกันมากเกินไปอ่ะ มันมีคนที่แบบขาวๆใสๆไว้ผมแสกอะไรเงี้ย เต็มไปหมดเลย มันจำไม่ได้ แล้วเขาการโปรโมทของเขาคือลงรูปลงรูปลงรูป คือมีแต่แฟชั่น photo set ออกมาโปรโมท แทนที่คุณจะทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจำเด็กคนนั้นได้อะ เออคุณไม่สามารถทำได้เท่ากับอยู่เอ่อเท่ากับช่วง นี่คือข้อเสียซึ่งทำให้ผมต้องขอเวลานิดนึงในการที่จะ เอ่อทำความรู้จักกับเด็กๆของ Youth with You นะครับ เพราะตอนนี้ก็จะจำได้ประเภทแบบ เอ่อซุนหยิงห้าวคนที่ผมยาวโทนี่อะไรเงี้ย เอ่อจางหัวเซินคนที่แบบหน้าหน้าหล่อๆใสๆหน่อย หรือว่าเหลียงเฉินคนที่หัวโล้นอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย เอ่อจะเป็นคนที่ผมจำได้ บางคนก็จะจำชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เอ่อ The Russian อะไรเงี้ย คนที่แบบผมยาวปะบ่ารวบๆนิดนึงเท่ๆ คนที่มาถามสื่อบอกว่าทำไมไม่ถามคนอื่นๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ นอกนั้นจำไม่ได้ ก็ขอใช้เวลาในการเดี๋ยววันเสาร์นี้ถ้ายังไงเดี๋ยวดูขอดูช่วงก่อน เพราะว่าต้องรอเชียร์น้องนายกับน้องแพทริก แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำ recap ของ Youth with You นะครับ แล้วก็หวังว่าตัวเองจะจำได้มากขึ้น แล้วก็มีคนที่เลือกได้มากขึ้นสำหรับใครตอนนี้มีแอป วี ที วี อย่าลืมโหวตรายการช่วงนะครับ น้องนายน้องแพทริก คนไทยไว้ก่อนเนาะเอ่อกับถ้าใครมีเอ่อแอป ไอฉี ไอขีนะครับ ไอฉีก็สามารถโหวตได้แล้วเช่นกันสำหรับรายการ Youth with You โหวตได้ เก้า คน ช่วงได้ สิบเอ็ด คนเอ่อของผมเองผมก็แอบโหวตของไอไอฉีไปแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเลือกโหวตได้ประมาณ ห้า คนเองเพราะว่าไม่รู้จัก ที่เหลือคือไม่รู้จักอ่ะเหรียญหวยเว่ยอย่างเงี้ยผมรู้จักคนที่เป็นเคยได้ที่ สิบ ปีแรกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ารู้จักเพิ่มก็จะมากดโหวตเพิ่ม แต่ทีทีเนี้ยเด็กที่ยังไม่ได้ทำให้เรารู้จักอะก็ซวยไปตรงที่ว่าเขาก็จะอดคะแนนในช่วงวันนี้สองสามวัน เหมือนอารมณ์เดียวกับที่ช่วงคนที่ได้ไปแข่งในที่ถูกตัดไปอยู่ อี พี สองอ่ะก็จะซวยไม่ได้ สองสามวันนี้ไม่ได้กระแสไป แต่ไม่เป็นไรคือถ้าคนถ้ามันจะปังเดี๋ยวมันปังเองเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันใน อี พี สอง ของทั้งสองรายการอีกทีนะครับ เดี๋ยววันเสาร์ฉายเสร็จ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมทำ recap มานั่งคุยกันสำหรับวันนี้ Youth with You เอ่อ อี พี แรกก็จบประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันใหม่เนาะวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย